เพชรเอเชียหรือว่าเซบาสเตียนนะครับที่ ขวาชัยไปครับ มาครับยกแรกครับเริ่มลุยกันเลย
เอาครับดูกันครับเตะขวาไปก่อนครับเซบาสเตียน นักชกลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ไทยครับขวาอีกทีหนึ่ง หมัด ซ้ายคืนมาครับเพชรเอเชีย ใครจะแข่งใครจะกระชากใจสาวครับโอ้โห ช็อตนี้ครับกวาดหล่อๆไปเลยครับเพชรเอเชีย
หล่ออยู่แล้วเนี่ยหล่อเพิ่มขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าบนเวทีนี่วัดกันที่อาวุธ โดนแข้งไปพอสมควรครับเพชรเอเชียยังไม่เร่งนะครับ ดูเซบาสเตียนนี่จะเน้นแข้งขวาเป็นพิเศษครับนี่ครับแหมขวาหนัก เอาครับซ้ายคืนมาเพชรเอเชียขยับเดินแล้วนะครับ ค่อยๆเดินเครื่องครับแข้งซ้ายครับเตะเข้าลำตัวเหมือนกัน เดี๋ยวดูครับวัดแข้งกันนะครับคู่นี้ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่วัดความเร็วครับจังหวะ ใครออกก่อนเนี่ยถึงก่อนเลยครับแข้ง
ยืนเป็นมวยซ้ายจะมวยขวานะครับจังหวะเตะขวาครับ เซบาสเตียนครับ ซ้ายมาหลุดแล้วแข้งขวาครับอีกทีหนึ่งเกี่ยวแล้วก็ดันล้มลงไปครับ กรรมการบอกว่าเกี่ยวแล้วก็ต้องสองก้าวต้องปล่อยครับ ซ้ายครับดึงหลบสวย
ดูเซบาสเตียนเองเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับจังหวะฝีมือ เอาละครับวางซ้ายนี่ยังติดบัง โยกเข้าไปครับหาจังหวะอุ้ยดีครับแม่เข้าไปนี่ คือตัดสินใจไม่ขาดเนี่ยโดนแข้งเลยครับ เพชรเอเชียวันนี้นี่ก็มาแบบค่อยๆต่อยนะครับเน้นฝีมือ เพราะไฟที่แล้วเนี่ยเจอกับดันยาวโมฮัมหมัดดี้เนี่ยโอ้มวยอิหร่านเนี่ยเดินเข้ามาอุ้ยแม่เตะล่างครับ โอ้โดนขานี่มีสะดุ้งครับเซบาสเตียน
เอาครับ ขยับง้างครับยังไม่ออกครับเตะขวาไปอีกทีหนึ่ง เซบาสเตียนขวาครับยกบังได้ครับเพชรเอเชีย เอาครับเพชรเอเชียเพชรเอเชียมาแล้วครับเตะซ้ายอีกทีหนึ่งเตะซ้ายครับบังได้ครับถีบซ้ายมาครับเพชรเอเชีย
เสียงเชียร์ดังเข้าหูเซบาสเตียนนี่จะมีตกใจหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นแรงผลักดันให้สู้ครับ แต่ว่าเพชรเอเชียเนี่ยดูมาแบบสุขุมเลยนะครับ วางแข้งขวาไปเซบาสเตียนสืบเท้า หาจังหวะครับแหมเน้นแข้งขวาเนี่ยเดี๋ยวดูว่าอาวุธอื่นเนี่ยมีไหมครับ ดูจะเน้นแข้งกันเยอะพอสมควร
อย่างครับอาวุธอื่นยังไม่เห็นครับกรรมการศาสตราครับเตือนครับ ให้ออกอาวุธหน่อยครับ ขวาไปครับยกบัง ยังไงดีครับซ้ายมาครับ กลายเป็นเกมชิงจังหวะครับยกแรกซ้ายครับซ้ายมาขวาคืนขวาไปเกี่ยวครับแข้งขวาคืนไป นี่ครับเตะทีนึงก็เสยผมทีนึงครับทีไปอีกทีนึง
อย่างว่าครับนักมวยรูปหล่อ ขยับโยกเข้าไปครับ โอ้ยแม่จะเตะก้านคอครับเกือบไป โอ้โหเซบาสเตียนเนี่ยเตะซ้ายแต่ว่า เพชรเอเชียเนี่ยขึ้นคอเลยนะครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่ง
เซบาสเตียนเค้กครับ ยกแรกผ่านครับ หล่อทั้งคู่ครับไม่มีคะแนนครับคะแนนอยู่ที่อาวุธครับเดี๋ยวเรามาดูครับคะแนนยกแรกนี่ออกมาแบบไหนครับ ซ้ายไปครับเอเชียเริ่มเร่งเดินนี่แหละครับสาเหตุที่ต้องเร่งเดินเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่อยู่ที่เซบาสเตียนเค้กครับ10-9 2 เสียงเพชรเอเชียชนะ1เสียงครับ เอาครับกระโดดชาร์จมาเตะขวาไป
โอ้และนี่คือไฟกี้ของเรานะครับจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าเนี่ยดูว่าเซบาสเตียนดีกว่านะครับ14-11 คะแนนไม่เอกฉันท์ครับเอาแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวดูว่าเพชรเอเชียเนี่ยเร่งแล้วจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ยกนี้นี่ก็ต้องลุยแล้วครับ เรียกว่าจังหวะติดหล่อเนี่ยต้องเอาออกไปจากสมองก่อนครับตอนนี้เน้นที่สมาธิในการชก
เอาครับโอ้ยมาซ้ายครับเอาครับเตะซ้ายครับเค้กโดนมาซ้ายครับโอ้โหเข้าปลายคางครับแม่เมาครับต้องถอยครับ ขยับไล่ขย่ำครับตอนนี้เพชรเอเชีย โอ้ไปโดนหมัดครับแม่ต้องกอดเอาไว้เลยครับเค้ก
โอ้นี่ครับหมัดซ้ายนี่เข้าเต็มหน้าเลยครับเอาตอนนี้นี่ต้องพยายามรอดพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปก่อนครับเซบาสเตียนเค้ก โดนหมัดอีกครับหลัวหมัดโอ้ยลงครับล่วงไปแล้วครับ โอ้หมัดซ้ายของเพชรเอเชียครับ โอ้เอาไหวไม่ไหวครับนี่ครับพยายามจะลุกขึ้นมาครับเซบาสเตียน
โอ้ยังไงครับก่อเชือกครับเอาครับ ปิดเกมเลยไหมครับหมัดซ้ายครับ เข่าไปครับหมัดอีกทีหนึ่งกอดไว้ก่อนครับเซบาสเตียนหมัดมาครับเพชรเอเชียสับศอกครับแล้วก็หล่นลงไปอีกทีหนึ่งครับโอ้โห จบเลยครับโอ้โห เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ ยกแรกสถานการณ์ดีกว่าสุดท้ายกลับมาแพ้ครับ
โอ้โหเอเชียบางแสนไฟท์คลับครับโอ้โหนี่ฮะแฟนคลับ